เข้าประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนด้านหลังด้วยนะคะ Ford ผลิตภัณฑ์ Starwell ไวตามิลและขอบคุณด้านหลังอีกสี่แผ่นป้ายค่ะ ก่อนจะจ่ายงานค่ะคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ
จ้า
ถามลุงจุกค่ะเดิมทีเป็นคนที่ไหนลุงจุก
อยุธยาจ้ะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เฮ้ย ไป ไปทำอัลบั้มเลยไป
ไม่รู้เป็นแฟนคลับออสโฟเอสชอบลำวง
อืม
ป้าพรนะเป็นคนที่ไหนป้าพร
เป็นคนปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ดนะ
ปากเกร็ดมีเพลงอะไร
อยู่ปากเกร็ดแล้วมันเด็ดจริงๆไงอยู่ปากเกร็ดแล้วมันเด็ดจริงๆ
ไอเพลงนี้มันเป็นย่านอะไรกับสาวบางโพ
ใกล้ๆกันแล้วป้าพรล่ะรู้จักถนนหนทางในกรุงเทพดีไหมฮะเป็นคนปากเกร็ดเนี่ย
ไม่ค่อยรู้จักกรุงเทพ
ปัญหามีแน่สำหรับป้าพรนะเพราะว่าอะไรไหมไม่ค่อยรู้ทิศรู้ทางในกรุงเทพ
ไอ้คุณสงกรานต์รู้
อ่ะคุณสงกรานต์คุณเป็นคนที่ไหน
ของผมคนโคราช
เฮ้ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขายลูกชิ้น
ไม่ไม่แล้วอยู่โคราชมีเพลงอะไรเกี่ยวกับโคราชไหม
ขายลูกชิ้น
ไม่มี
อยู่ดีๆก็เครียดอ่ะ เอาล่ะพี่หอยรู้ทิศรู้ทางในกรุงเทพดีไหมฮะถนนรัชดามีอะไรน่าเที่ยวมั่ง
ไม่มีอะไรน่าเที่ยวเท่าอาบอบนวดอีกแล้ว
เพลงอาบอบนวดเพลงอาบอบนวด
อาบมา อบนวด อาบอบนวด บอกตรงไม่น่ารู้จักมันเลย
เอาล่ะก่อนที่เพลงจะเยอะจะแยะและถนนหนทางจะจางหายไปในความทรงจำของลุงจุกกับป้าพรเป๊กขออนุญาตค่ะมั่นใจเหลือเกินว่าสองทีมนี้พร้อมอยู่แล้ว
ครับ จ้า
มามาจ่ายงานให้สองทีมนี้กันค่ะคุณผู้ชมพร้อมจ่ายงานค่ะ งานที่หนึ่งสนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้ งานที่หนึ่งที่ลับสลับคำ
กติกาในงานที่หนึ่งที่ลับสลับคำให้แต่ละทีมทายชื่อถนนและสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลพื้นที่ใกล้เคียงที่แต่ละชื่อจะสลับคำสลับตำแหน่งหน้าหลังใหม่ให้ไม่เหมือนเดิมต้องเรียงตำแหน่งคำสลับคำใหม่ให้ถูกต้องถ้าตอบถูกจะได้ชื่อละหนึ่งคะแนนครับ
ลุงรู้ชื่อถนนไหม
ก็พอรู้บ้างแต่ไม่รู้ไม่มาก
รู้ไม่มากใช่ไหม
ใช่เพราะมันชำนาญอยู่แถวแถวนนทบุรี
แต่ผมบอกได้เลยว่าผมรู้ทุกซอกทุกมุมของถนน รัชดาครับ
<laughs> มีสองชุดค่ะมีชุด
เออ
A กับชุด B
ลุง
ทีมลุงจุกจะเลือกชุดไหนคะ
ชุดไหนจ๊ะ
เอครับ
เอฮะ
ชุด A ค่ะเอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
มาลุงมาดูเลยนะ
เริ่มค่ะ มา
เลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
อ่าถนนเรียกเมืองปากเกร็ด
ถูกต้อง
พระบรมรูปทรงม้า
ถูกต้อง
อ่า
ถนนวิภาวดีรังสิต
อ่าโอ้ยตอบคนเดียวเลย
ถูกต้อง
เอาเอาสิ
อ่า
เร็วเร็ว
เร็ว
ถนนนราชนพาน
เอาผ่าน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ถูก
เออ นินนินนารุน
ถนนอรุณอมรินทร์
เออ
ถูก
จัดสวนจตุจักรใช่ไหมลุงจรัญไหลลุงถนนน่ะ
เออ จรัญสนิทวงศ์
ถนนจรัญสนิทวงศ์
ถูก
ตลาดอะไรตลาดตลาดประพฤกษ์
ถูก
เออ
อ่าตลาดยมป้าพาน
เออ
ผ่าน
ถนนไหลงามอะไร
งามวงวาน
ถูก
ถูก
โอ้โห โอ้โห
เอาให้ได้เอาให้ได้
โอ้โหวัดวัดดุสิตรามชนะจุฬาธรรมวิหาร โอ้โห
ผ่านไหม
ลุงวัดอะไรวัดวัดดุสิตดุดิตตารามบพิตรราช
เออ วรวิหาร
วรวิหาร
ไม่ไม่ได้ผ่านไหม
ตอม
ผ่านผ่าน
ผ่าน
ถนนอะไรป่าอะไรป่าประชาชีพ
ประชาชีพ
เอา
โอ้ได้ทุกคำเนี่ย
แม่ ลุงจุกถามพี่หอยว่าโอ้ยตอบคนเดียวเลยอ่ะ หลังจากนั้นความเละเทะจึงบังเกิด
บังเกิด
มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมคุณฮะ
เออไม่เราต้องร่วมมือกันสองคน
อ่า
มาไอไอไอสั้นๆเนี่ยสบายแต่ไอยาวๆอ่ะเขียนจดหมายมาให้ก็ได้เขียนจดหมายมาให้ก็ได้
อ่า เรียงยากเหมือนกันนะรู้นะว่าคืออะไรอ่ะแต่ไม่รู้จะอ่านมันยังไงมันยากอ่ะ
คือ รู้ ดูสิทธิ์อะวัดดุสิตอะไรสักอย่างเนี่ย
จริตบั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 ตซึก
มันเป็นเออ
นะ เนี่ยอันเนี้ยยากนะจริงๆแล้วคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามราชวรเวรวรวรวิหาร
วัดเบญ
แต
อันนี้ใบ้คำหรือเรียงความวะเนี่ย
่ แต่ แต่มันสนุกมากเลยนะคะนอกจากสนุกแล้วทั้งคู่ไม่ธรรมดาเลยเก่งมากตอบถูกนะคะไปสิบข้อได้ไปสิบคะแนน
ป้ารู้ที่ที่ทางในกรุงเทพบ้างเปล่า
ไม่ค่อยรู้ค่ะ
เอาเอาแล้วไงแต่เดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเองจัดการเอง
คุณสงกรานต์กดดันไหม
พอได้อยู่
อ่ะพอได้นะพอได้นะ
นี่ เนี่ย มีถึงร้อยคำหรือเปล่าเก้าสิบวิอะ
เอาล่ะงานที่หนึ่งของป้าพรกับคุณสงกรานต์ที่ลับสลับคำถ้าพร้อมแล้ว
ป้าป้าเร็วป้า
เริ่มค่ะมา
เอาอะไรป้า
ถนนแจ้งวัฒนะ
เอ้
อ่าถูก
ยไงเล่า
เชียบ
เอา
วัด
วัดอะไร
ราชบริบริ
บริเวณไหน
วิหาร
ข้ามข้ามข้าม
มาเร็ว ข้าม
โอ้ยถนนประชาอุทิศ
ข้าม เอ้
เก่งมาก
ยไง
ถนนรัตนาธิเบศร
เอ้ย
ท่าน้ำนนท์
เยี่ยม
เออ
วัดป่า
ครับ
อรุณครับ
ข้ามไหม
ข้ามข้ามข้ามไป
ข้าม
ถนนรัชดาภิเษก
คุณสงกรานต์ ถูก
เออสมเด็จพระราช
มา
ข้ามไป
มา
ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ
อ่าเก่ง
อืมข้ามดีกว่า
อ่าข้าม
ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี
ถนน
อ่าเจ๋ง
นี่
แม่น้ำเจ้าพระยา
ข้ามไปข้ามไป
อ้าวมา
ถนนอโศกมนตรี
ถนน
ถูกค่ะ
ลงเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าลงเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าลงหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าลงข้าม
อะไร
คลองตลาดบางหลวง
ไม่ใช่อีกที
ตลาดของบางหลวงเออ
อ่ะถูกมาถนนอะไร
ถนนประดิษฐ์มนุธรรม
มา
อ่า อะไรวะ
ข้ามข้าม
มามา
สวนลุมพินี
สวนลุมพินี
ถูก
ถนน
มา
ถนนประชาราษฎร์
ประชาราษฎร์
มา
สถานีหัวลำโพง
อ่าสถานี
มีอะไรมีอะไร
รถไฟ
เอ้
อ้าว
หัวลำโพง
ย
เจ๋งเฮ้
เอ้ย
ย
เออไม่กี้ไม่กี้ขอโทษนะผมขับรถอยู่ดีๆเบรกแทบไม่ทัน
ไปกี่ข้อเนี่ย
ทำไมฮะ
ถนนข้าม
โชคดีนะที่คุณเป็นคนรักสัตว์เลยเบรกทันไม่งั้นญาติดิฉันตายแล้วอ่ะ
แต่ต้องยอมรับนะทีมนู้นนะป้าพรตอบได้เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณสงกรานต์เป็นภาระคุณสงกรานต์เป็นภาระเลยนะ
เดี๋ยวมาดู
ไม่ใช่ ผมผมกลัวแกบอกว่าเฮ้ยตอบอยู่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อให้แกตอบ
ไม่ว่าแล้ว
นี่ให้คุณป้าพรเป็นหลักเลยนะแต่ว่าก็เจอคำยากเยอะอยู่เดี๋ยวมาดูคำยากหน่อยไหมฮะ
เออ อ่า
วัดอรุณ
วัดอะไรป้าพร
วัดอรุณราชบริหารเอ้ย
วัดราชหารอรุณวิวราวรรามราชมหา
ไม่ใช่
พี่หอยวัดอะไรวัดอะไร
อ่าวัดสายตาประกอบแว่นวัดสายตาประกอบแว่นครับ
อ่า
วัดราชวัดอรุณวิ
วัดอรุณ
จริงๆแล้ววัดอรุณวรารามราชวรวรมหาวิหาร
ราช ของเราได้ยาว
ประทานโทษพิธีกรยังพูดไม่ถูกเลย
ฮะ
วัด
แล้วเอามาให้ผู้ตอบปะโถ
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร นะคะมีอีกคำหนึ่งนะยาวๆนะ
อันนี้ยาก
มีราชการด้วยนะมีราชการด้วยนะ
สถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการ
อันนี้ยาก
นะคะอ่ามาดูกันว่าป้าพรกับคุณสงกรานต์นะเห็นตะกุกตะกักติดไปหลายคำแต่ผลคะแนนออกมาแล้วค่ะทำไปได้ทั้งหมดนะคะสิบสามข้อสิบสามคะแนนค่ะ
ได้ไงเนี่ย
งานแรกงานแรกเหลืออีกสองงานให้วัดกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้ไปชิงทองแต่ว่าตอนนี้
ไปไล่เติมลมได้อยู่ ได้ได้ได้
พักสักครู่นะคะ
ไหนบอกไม่รู้แกตอบพิ้วเลยนะเรา
บอกรู้มั่งมั่ง
อ่า เอตอนทายคำก่อนยากไหม
ยากคำยาว
ข้ามกระจุยเลยนะเรา
ข้ามก็จะ
เป็นไงลุง
ก็
มันก็สั้นๆมันก็ง่ายนะ
อ่า
แต่พอยาวๆเราเราไม่ได้แค่นั้นเองแต่ช่วยกันเต็มที่แล้วได้ไปสิบก็โอเคนะ
ครับ
แค่เกมแรกครับอย่าเพิ่งท้อครับพวกเราอย่าเพิ่งท้อนะลุงนะ
จ้ะ
ลุงโดสู้ไหม
สู้จ้ะ
สู้ครับ
งานที่สองปั่นต่อล่าแต้มเอาละเอาละพี่หอยขึ้นรูปได้แล้วนะเป็นรูปเป็นร่างแล้วคุณสงกรานต์ว่าไงเขาถามว่าไม่สำเร็จตรงไหน
ลุงลุงอันนี้ อ่ะ พื้นพื้นพื้น พื้นพื้น
ทุกตรงเลยทุกตรงเลย
ผมไม่เล่ โอ้โห พิธีกรไม่มีความยุติธรรมอ่ะลุงกับผมกลับบ้านลุงกับผมกลับบ้านพิธีกรไม่มีความยุติธรรมอ่ะ